คลิปนี้ก็มาชมเหรียญหลวงพ่อคูณกันอีกเช่นเคยนะครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เหรียญลุงนี้ก็คือ กูรักมึง เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณเลยนะครับคำพูดนี้ คนต่างถิ่นไป ได้ยินก็ คิดว่าหลวงพ่อคูดพูดจา ไม่สุภาพ แต่คำที่หลวงพ่อพูดนี่เป็นภาษาถิ่นเดิมคือสมัยแต่ก่อน เป็นยุคของ พ่อขุน พูด ไม่สุภาพ แต่คำคำสมัยนั้นคือคำที่ เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับคำคำนี้ รุ่นนี้ก็คือรุ่นพิเศษคือบำบัดทุกข์บำรุงสุข กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสามเจ็ด เดือนนี้ผ่านการใช้งานมาแยบยล คือบุกเบิกมากเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ตัวหนังสืออาจจะ เบลอหายหมดแล้วก็คือ สมัยแต่ก่อนเหรียญรุ่นนี้ มี เขาก็เรียกว่าอะไรที่เขาขาย พระตาม งานออกงานวัด พระปอกพระป่าก็คือเหรียญรุ่นนี้เขาแจกให้ฟรีนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ